โอ้โหหิวจังเลยนี่ในครัวมีอะไรกินบ้างเนี่ยเฮ้ยเจอของอร่อยแล้วขนมจีนน้อมจิต เดี๋ยวมาทำกินกันดีกว่าครับว่าแต่วันนี้จะทำอันไหนก่อนดีเนี่ยเอาเป็นน้ำยากะทิก็แล้วกันในซองก็จะมีเส้นขนมจีนกะทิผงแล้วก็พริกแกงน้ำยานะครับเริ่มต้นด้วยการต้มเส้นในน้ำเดือดให้สุกก่อนนะครับคนๆนิดนึงนะครับเส้นจะได้ไม่ติดกันเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาเส้นขึ้นมาแล้วก็จุ่มน้ำเย็นหนึ่งทีก็เอาเส้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะครับ เดี๋ยวมาลงมือทำน้ำยากันเลยครับใส่น้ำลงไปนะครับแล้วก็ตามด้วยกะทิผงแล้วก็พริกแกงน้ำยาที่มาในซองแล้วก็คนไปเรื่อยๆจนเดือดนะครับแล้วก็กะทิแตกมันถึงตอนนี้เราสามารถใส่ลูกชิ้นหรือว่าน่องไก่ต้มเพื่อเพิ่มความอร่อยได้ด้วยนะครับ แป๊บเดียวก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมกินแล้วนะครับน้ำยาข้นน่ากินมากเลยอ่ะ นี่เลยขนมจีนน้ำยากะทิฝีมือผม โอ้ยหอมมากเลยขอตัวกินขนมจีนน้อมจิตก่อนนะครับอือหืออร่อยเหมือนกินที่ร้านเลยของอร่อยแบบนี้ต้องมีติดบ้านนะครับ